สวัสดีค่ะ น้ำตาลในเลือดสูงปรี๊ดนะคะ ความหวานปกคลุมทั่วประเทศไทยอีกครั้ง เมื่อแฟนๆ ได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของลิซ่าและคุณเฟเดริกอาโน ที่งานเปิดตัวโปรโมทซีรีส์ The White Lotus ซีซั่นสาม ณ ไอคอนสยาม ถึงแม้ว่างานนี้แฟนๆ จะไม่ได้เห็นภาพคู่ แต่แต่แต่การปรากฏตัวของคุณเฟเดริกก็ทำให้แฟนๆ ทั่วโลกได้รับรู้ว่าลิซ่ามีความสำคัญกับเขามากมายขนาดไหน ยิ่งไปกว่านั้นนะคะเพื่อนๆ คือแอดรู้สึกชื่นชมคุณเฟเดริกในแง่ของมุมมองความรัก ที่จะอย่างไรก็ตาม ตัวเขาก็จะคอย support คนที่เขารักเสมอ อย่างวันวาเลนไทน์ปกติคู่รักเขาก็จะเฉลิมฉลองวันแห่งความรัก ฉบับคนมีคู่แบบหวานๆกันสองต่อสองใช่ไหมคะเพื่อนๆ แต่เมื่อลิซ่ามีงานโปรโมทซีรีส์คุณเฟเดริกก็เดินทางมา support เธอทันที คอยอยู่เคียงข้างเธอในวันแห่งความรัก ซึ่งเป็นวันที่พิเศษมากๆสำหรับลิซ่าแน่นอน เพราะอย่างแรกนะคะเพื่อนๆ เป็นวันที่เปิดตัวโปรโมทซีรีส์ที่เธอแสดงเป็นเรื่องแรกในประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศบ้านเกิดของเธอเอง ในขณะที่สิ่งพิเศษอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือคนพิเศษมาอยู่เคียงข้างให้กำลังใจเธอ และเข้าใจในการทำงานของเธอ และอย่างที่เราทราบกันดีนะคะเพื่อนๆ เฟเดริก อาโน ลูกชายของเบอร์นาร์ด อาโน เจ้าของอาณาจักร LVMH ไม่ใช่ว่าเขาจะมีเวลาว่างมากนัก ถ้าติดตามเขาจะทราบว่าเขาบินไปนั่นมานี่ เพื่อดูงานแทบจะตลอดเวลาเช่นเดียวกัน แต่ถึงอย่างไรก็ตามพ่อหนุ่มคนนี้ก็ไม่เคยลืม support ลิซ่าในทุกๆงานของเธอ เรามักจะได้เห็นคุณเฟเดริกอยู่เคียงข้างให้กำลังใจลิซ่าเสมอ และเข้าใจการทำงานของลิซ่าเป็นอย่างดี ในขณะที่พ่อหนุ่มคนนี้ก็ไม่เคยลืมที่จะเพิ่มความหวาน อย่างล่าสุดนะคะเพื่อนๆ เราได้เห็นลิซ่าลงคลิปวาเลนไทน์ซึ่งเป็นโมเมนต์ที่ดีต่อใจมากๆ เมื่อเธอได้รับดอกกุหลาบช่อใหญ่ คือต้องบอกเลยว่าช่อใหญ่มาก แล้วเป็นดอกกุหลาบสีแดงซะด้วยสิ ในขณะที่สีหน้าและแววตาของเธอดูมีความสุขที่สุด และยิ่งไปกว่านั้น ปักธงลงไปให้ชัดเจนกันเลยจ้า ว่าใครคือคนพิเศษที่มอบดอกกุหลาบสีแดงช่อนี้ให้กับเธอ กับเพลง Moonlit Floor ที่ใช้ประกอบคลิป และแน่นอนว่าหนุ่มปารีเซียงตาสีเขียวเป็นผู้มอบดอกกุหลาบให้เธอใช่ไหมเนี่ย ในขณะที่ถึงแม้ว่าแฟนๆส่วนมากจะชื่นชมโมเมนต์ความ support ดูแลเอาใจใส่ที่คุณเฟเดริกดูแลลิซ่า แต่แต่แต่ก็ไม่วายที่จะมีคนบางกลุ่มแสดงความคิดเห็นเชิงลบถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็นเฟเดริกต้องการสร้าง media play ถึงขยันออกสื่อในงานเดียวกันกับลิซ่า ซึ่งเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่มีการถูกพูดถึงมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่แรกๆที่ทั้งคู่คบหาดูใจกัน สำหรับแอดแอดมองว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่ใช่เป็น media play อย่างแน่นอน และระดับลิซ่าและคุณเฟเดริกไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ความรักเพื่อสร้าง media play เพราะพวกเขาทั้งคู่เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงและมีแสงในตัวเองอยู่แล้ว ถ้ามองกันแบบคนปกติก็คือพ่อหนุ่มคลั่งรักที่ตามดูแลและให้กำลังใจคนที่เขารักเสมอ แล้วไม่ใช่ปรากฏการณ์นี้แปลกใหม่อะไรนะคะทุกคน ถ้าย้อนกลับไปช่วงแรกๆ แฟนๆจะได้เห็นโมเมนต์นี้มาโดยตลอด เรียกได้ว่าคุณเขาบินตาม support ลิซ่าแทบจะทุกที่ แล้วโปรโมชั่นไม่มีหมดนะคะเพื่อนๆ เรามักจะเคยได้ยินประโยคที่ว่า ถ้าคบใครสักคนแรกๆ ก็จะดีกับเราทุกอย่าง หลังๆโปรโมชั่นหมดอะไรแบบนี้ แต่ไม่ใช่กับคู่ของลิซ่าและคุณเฟเดริกแน่นอน เพื่อนๆดูสิคะความเสมอต้นเสมอปลายของคุณเฟเดริกที่มีมาตั้งแต่ สาม ปีที่แล้ว จนตอนนี้ก็ยังคงทำเหมือนเดิม เหมือนกับเรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาไปแล้ว นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆยังมีชาวเน็ตบางคน แสดงความคิดเห็นเชิงลบว่าคุณเฟรดมายุ่งวุ่นวายกับงานของลิซ่ามากเกินไปหรือเปล่า เพราะนี่คือการเปิดตัวโปรโมทซีรีส์ ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคุณเฟเดริกแต่อย่างใด เอิ่ม เรื่องนี้แอดอยากจะบอกว่า โดยปกติแล้วการเปิดตัวโปรโมทซีรีส์ที่อเมริกา นักแสดงคนอื่นๆ เขาก็เชิญคนสนิทไปร่วมงานด้วยกันทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆ แล้วแอดอยากให้มองแบบใจกว้างกันสักนิดนึง ขนาดเพื่อนสนิทของลิซ่ายังมาร่วมงานให้กำลังใจลิซ่าได้เลยแล้วคุณเฟเดริกซึ่งเป็นคนพิเศษ ทำไมเวลาที่เขาเดินทางมา support และให้กำลังใจลิซ่าถึงกลายเป็นมายุ่งวุ่นวายกับงานของลิซ่าไปได้ ซึ่งความคิดเห็นเชิงลบพวกนี้ แอดเชื่อว่าไม่ได้มีผลอะไรกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่อย่างแน่นอน เพราะล่าสุดได้มีภาพการรับประทานอาหารของลิซ่าและคุณเฟเดริกหลุดออกมาให้แฟนๆได้เห็น โดยมีการรับประทานอาหารร่วมกันกับทีมงานในซีรีส์ The White Lotus ซีซั่นสาม ด้วยนะคะทุกคน ก็ทำให้เราได้รับรู้ว่าไม่ใช่แค่คุณเฟเดริกจะมาร่วมให้กำลังใจลิซ่าในงานโปรโมทซีรีส์ The White Lotus เพียงอย่างเดียว แต่เขาก็ยังมีโมเมนต์พักผ่อนในประเทศไทยอีกด้วย อย่างก่อนหน้านี้นะคะ งานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ไอคอนสยาม นอกจากที่เราได้เห็นคุณเฟเดริกมาให้กำลังใจลิซ่าติดขอบเวทีแล้ว หลังจากจบงานก็ยังมีโมเมนต์การเที่ยวพักผ่อนยังสถานที่อื่นๆในประเทศไทย ในขณะที่ครั้งนี้แอดไม่เห็นเพื่อนสนิทของคุณเฟรดนะคะทุกคนเพื่อนๆจำกันได้ใช่ไหมคะพ่อหนุ่มที่เราเคยเห็น ตอนงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ไอคอนสยาม ที่ตอนนั้นโดนแอนตี้ fake news ว่าเป็นเพื่อนชายคนสนิทของคุณเฟรด ทั้งที่ตอนนั้นเพื่อนคุณเฟรดเอง เขาก็พาแฟนของเขามาด้วยนะคะทุกคน ก็ยังโดนแอนตี้นำไปเป็น fake news ได้ ว่าเพื่อนคุณเฟรดคนนั้นเป็นเพื่อนชายคนสนิท ในขณะที่ครั้งนี้ถึงแม้ว่าเพื่อนคุณเฟรดจะไม่ได้เดินทางมาด้วย แต่จากคำบอกเล่าของคนที่ได้เจอลิซ่าและคุณเฟเดริก รับประทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ได้มีการเล่าว่าลิซ่าน่ารักมากๆ ในขณะที่คุณเฟเดริกตัวจริงดูดีกว่าในกล้องเยอะ ทั้งคู่ดูเหมาะสมกันที่สุด นอกจากนี้ยังได้เห็นบอดี้การ์ดที่คอยดูแลพวกเขาราวๆเกือบสิบคนที่ทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัย ซึ่งจริงๆแล้วนะคะเพื่อนๆเรื่องบอดี้การ์ดที่ดูแลความปลอดภัยของลิซ่า เหมือนแอดจะเคยอ่านผ่านๆมา รู้สึกจะเป็นสื่อดังสื่อหนึ่งนะคะ เคยเขียนบรรยายไว้เช่นเดียวกัน ว่าตั้งแต่งาน After Party ของการเปิดตัวโปรโมทซีรีส์ The White Lotus ที่ประเทศไทย เมื่อลิซ่าปรากฏตัว เธอมาพร้อมกับบอดี้การ์ดที่ดูแลความปลอดภัยให้เธอนับสิบคน และแน่นอนนะคะเพื่อนๆ เรื่องความปลอดภัยของลิซ่า แอดเชื่อว่าแฟนๆหายห่วงกันได้เลย เพราะเธอได้รับการดูแลในเรื่องความปลอดภัยเป็นอย่างดีแน่นอน ก็เรียกได้ว่าพอได้ยินแบบนี้ก็รู้สึกปลาบปลื้มใจกับลิซ่ามากๆ ที่ตอนนี้เธอโชคดีทั้งในเรื่องงานและในเรื่องของความรัก แอดก็อัปเดตข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างก็มาคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วย สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ